นะฮะมันไม่ใช่คำว่าใช่อย่างเดียวมันต้องใช่ที่สุด นะฮะ สโลแกนกฎหมายบอกแล้วว่าปล่อยคนผิด100 คนดีกว่าจับคนถูก1คนเข้าคุก นะฮะตรงนี้เราต้องยึดสโลแกนของกฎหมายไปด้วยการวินิจฉัยของศาลนะฮะจริงอยู่ว่าศาลมี3ศาลแต่ศาลต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาตัดสินแตกต่างกันมาเยอะแล้วขนาดศาลยังเถียงกันเลยฮะ เราต้องทำใจกลางๆวันนี้ผมมาให้ก็คือมองในมุมของทนายลุงพลบ้างนะฮะผมก็ยังมองดูว่าถ้าพยานตำรวจนะฮะยังไม่เปิดเผยออกมามีอยู่แค่นี้จริงๆผมยังมองว่าทนายตั้มเอาอยู่ นะฮะแต่ตรงนี้ผมไม่รู้นะเพราะผบ.ตร.บอกว่าเฮ้ยให้พูดไปก่อน ให้พวกทนายเขาพูดกันไปก่อนเดี๋ยวหลักฐานเด็ดอัวเอาออกมาแน่ ตรงนี้เราต้องมารอดูนะฮะเราอันนี้คือทนายอานนท์วิเคราะห์เฉพาะพยานที่มีอยู่ตอนนี้ นะฮะอันนี้คือให้มองอีกมุมหนึ่งนะฮะเราอย่าเพิ่งไปฟันธงมากเพราะหลายค่ายฟันเหลือเกินมั่นใจตำรวจก็บอกมั่นใจ ตรงนี้เรามองอีกมุมหนึ่งนะฮะตรงนี้เราก็มาวิเคราะห์กันเล่นๆในช่วงศึกษากฎหมายของทนายอานนท์ นะฮะในช่องของทนายอานนท์ที่เราศึกษากฎหมายกันอยู่แล้วก็อยากให้มองด้วยเหตุและผลนะครับตรงนี้ก็ฝากกันไว้นะตรงนี้จะเป็นแบบไหนยังไงเราต้องรอพยานหลักฐานของตำรวจที่ชัดเจนและออกมาทั้งหมดอีกทีหนึ่ง ถ้าไม่มี DNA หรือหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงตัวคนร้ายที่ตัวน้องเสื้อผ้าน้องหรือที่เกิดเหตุ ผมยังห่วงว่าคดีนี้ซินโคตรอนจะเอาอยู่ไหม นะฮะ